มันไม่ไป มันไม่ไป เดี๋ยวพยายามใช้ทุกอย่างแล้ว โอเค มันค้าง นะคะ สำหรับหัวข้อคร่าวๆวันนี้นะคะ อย่างน้อยก็เป็นคำที่ที่เอ่อนั่นนะคะ ก็คือว่าเป็นเรื่องของ carcinogen นะคะ แล้วก็ขบวนการ carcinogen คือสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ขบวนการในการเกิดสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งโดยทั่วไป แล้วก็เป็นเรื่องของการศึกษานะคะว่าโดยปกติเวลาที่จะหาสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเป็น มาจากงานศึกษาวิจัย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นเรื่องที่มีข้อมูลในคนนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการศึกษาทางระบาดวิทยา คำว่า carcinogen หรือสารก่อมะเร็งนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นคำกว้างๆเนาะ จริงๆคือถ้าถ้าบอกว่าเรานั่งอยู่เงี้ยนะคะ สิ่งแวดล้อมทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเรานะคะก็ก็มีหลายอย่างเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะจะ expose หรือว่าที่จะสัมผัสกับสารก่อมะเร็งนะคะ เพียงแต่ว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณนะคะ ปริมาณระยะเวลาอะไรเงี้ยว่าคือ ถึงยังไงเราก็ก็ได้รับนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้รับน้อยๆหรือว่าระยะเวลาไม่ไม่นานพอเนี่ยก็อาจจะมันก็ ระบบบริหารร่างของเซลล์ก็จะจัดการไปเองนะคะ เพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่มักจะในกรณีที่ประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งของเราเดี๋ยวเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังมันก็จะมีบางอย่างที่เราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่า ถ้าเป็นการประกอบอาชีพเนี่ยเราเจอทุกวันอะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นก็อาจจะจะจะซีเรียสหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจมากขนาดนั้น เพราะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามันก็ก็มีบ้างอยู่แล้วนะคะ นั้นคำว่าสารก่อมะเร็งนะคะ มันก็เป็นไปได้ทั้ง ในหลายรูปแบบนะคะ กลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือสารเคมีนะคะที่ที่อยู่ในในรอบตัวเรานะคะ เอ่ออย่างเช่นยกตัวอย่างแอสเบสตอสเนาะก็เป็นเป็นกลุ่มที่ เอ่อ ในทั่วโลกนะคะจะเจออันนี้ทุกประเทศอยู่แล้วนะคะ ในยุโรปเนี่ยเจอเมื่อประมาณปีหกสิบแต่ตอนหลังๆก็ก็ก็ยกเลิกไปนะคะบ้านเราก็หลายคนคงเคยได้ยินนะแร่ใยหินก็มีการรณรงค์นะคะก็ก็จะพยายามแบนนะคะแต่ว่า ก็ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ อื่นๆก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งประเทศแถบเรานะคะก็จะเป็นเรื่องของไวรัสนะคะเดี๋ยวก็จะให้ดูก็มีไวรัสหลายตัวที่เป็นสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ ทางอีกอันก็จะเป็นเรื่องของฟิสิกส์ก็เป็นพวกสารเอ่อเป็นพวกรังสีต่างๆนะคะเดี๋ยวจะพูดในใน detail นะคะก็อย่างที่บอกเน้นอีกทีนะคะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสารก่อมะเร็งที่พบใน ในที่ทำงานอันนั้นจะค่อนข้างค่อนข้างเป็นปัญหานะคะเพราะว่าเวลาเราทำงานเราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันนะคะ แล้วมันก็สามารถ absorb ไปได้ทางหายใจทางทางผิวหนังอะไรเงี้ยนะคะแล้วมันมีการสะสมนั้นก็ ในระยะนานก็จะไม่ดีนะคะ เมื่อมีคำว่า carcinogen สารก่อมะเร็งนะคะ มันก็จะมีขบวนการการเกิดมะเร็ง ซึ่งจริงๆทฤษฎีตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็แม้กระทั่งมันเป็นมันเป็นเรื่องยากสำหรับโรคมะเร็งเนาะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ เวลาเราพูดว่าโรคมะเร็ง เกิดจากอะไรนะคะ แน่นอนการเกิดมะเร็งมักจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียวนะคะ แต่ขบวนการหรือกลไกการเกิดโรคเนี่ย ณ ปัจจุบันก็ยังไม่ใช่ว่าทุกคนรู้หมดนะคะ เพราะมันมีหลายขบวนการมาก มีหลายสารเคมี มีหลายสารก่อมะเร็ง แล้วก็มีหลายขบวนการ แต่เอาเท่าที่ตามทฤษฎีเท่าที่ทุกคนเชื่อมาเนี่ยนะคะ ขบวนการมันก็จะเกิดจาก จากเซลล์ปกติถูกไหมคะ ในร่างกายก็จะมีประกอบไปด้วยเซลล์ปกตินะคะ เมื่อมันรับสาร เอ่อ โดนสารก่อมะเร็งนะคะ ก็จะมี การทำลายที่ ดี เอ็น เอ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพถัดไปก็จะเห็นชัดกว่านี้นะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้ว ก็จะมีการแรกๆก็จะเป็นแค่กระตุ้นก่อนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงกระตุ้นก็อาจจะเป็นแค่เนื้องอกธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้ามันยัง continue ไปนะคะ มีสารอื่นเข้ามาอีกนะคะ ในช่วงแรกเราก็เรียกโปรโมชั่น หลังจากนั้นก็เป็น progression จนกระทั่งมันกลายเป็น ผิดปกติไปทั้ง ในใน ดี เอ็น เอ หรือว่าในในพันธุกรรมผิดปกติ อันนี้มันจะกลับย้อนกลับไม่ได้นะคะ ก็ก็จะกลายเป็นมะเร็งในที่สุด ซึ่งจริงๆก็จะเห็นว่ามีหลายขั้นตอนนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าคนเราเจอสารก่อมะเร็งก็ไม่ได้เป็นมะเร็งง่ายๆนะคะ มันก็จะมีอีก อีกหลายขบวนการนะคะ หรือว่าอันนี้ให้ดูง่ายๆนะคะ อันนี้อาจจะง่ายขึ้น ในกรณีที่เป็นเซลล์ สมมุติที่เป็นเซลล์นะคะ ที่ที่ร่างกายประกอบไปด้วยเซลล์ทั้งหลายนะคะ ตรงกลางของเซลล์ที่เป็นนิวเคลียสก็จะประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ นะคะ ก็เป็นเป็นหัวใจหลักนะคะ ในเรื่องของเอ่อการถ่ายทอดจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่งนะคะ ทุกอย่างจะถูกกำหนดใน ดี เอ็น เอ เนาะ แล้วเวลาโดยปกติสมมุติสารก่อมะเร็งนะคะ อย่างที่บอกมันเป็นสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ สารก่อมะเร็งจะเป็นรังสีก็ได้ จะเป็นเคมีก็ได้นะคะ เมื่อมันกว่าที่มันจะเข้าเซลล์ได้เนี่ยนะคะ สารก่อมะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้า เอ่อ อย่างเช่น สมมุติสูบบุหรี่เนี่ยนะคะ ไอ้ควันบุหรี่เนี่ยถึงมันมันเป็นสารก่อมะเร็งก็จริง แต่ว่าโดยปกติเนี่ยมันเหมือนอาหารเนี่ยนะคะ ว่าเวลาเรากินอาหารมันต้องผ่านกระบวนการเผาผลาญ ต้องต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อน ไม่ใช่กินเข้าไปปุ๊บแล้วกลายเป็นพลังงานเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี เอ่อ เวลาจากข้างนอกเซลล์เนี่ยพอเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเอนไซม์นะคะ โดยปกติก็คือโปรตีนในกลุ่มที่จะต้องมีการ เอ่อ กลไกในการเผาผลาญทั้งหลายนะคะ เอนไซม์หลักๆก็จะมีอยู่สองเฟสนะคะ จะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือสารก่อมะเร็ง ตอน ตอนแรกยังไม่เป็นสารก่อมะเร็ง เราเรียกว่า procarcinogen นะคะ คือถ้า detail เอ่อ ก็คือเรียกว่าเป็นสารก่อนก่อมะเร็งนะคะ ก็จะถูกกระตุ้นนะคะ ถูก activate ก็จะกลายเป็นสารก่อมะเร็ง นะคะ แต่ว่าด้วยกลไกของเซลล์เนี่ย เอ่อ เมื่อเซลล์ เซลล์เนี่ยเขามีกระบวนการอยู่แล้วนะคะ พอรู้ว่ามีเหมือนมีศัตรูหรือมีสารพิษเข้าเนี่ย เซลล์ก็จะจัดการกับ สารพิษเหล่านั้นเองโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เซลล์จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นเอนไซม์นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่สองเราเรียกว่า detoxification นะคะ เมื่อมีสารพิษกลับมาเข้ามาในเซลล์ สารพิษบางส่วนนะคะ ก็จะออกไปนะคะ แต่ส่วนที่ยังออกไปไม่หมด มักจะไปจับกับ ดี เอ็น เอ นะคะสารก่อมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะนิยมเราถึงได้กลายเป็นมะเร็งอะเนาะเพราะว่าสารเนี่ยจะไปจับกับ ดี เอ็น เอ นะคะเมื่อจับกับ ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ย ในเซลล์ก็จะมีขบวนการในการมันมันเหมือนมันก็จะรับทราบนะว่าโอเคตอนนี้มีสารก่อมะเร็ง มีสารพิษเข้ามาจับเกาะ ดี เอ็น เอ นะคะมันก็จะมีขบวนการในการกระตุ้นให้เกิดกลุ่มโปรตีนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเอนไซม์อีกกลุ่มหนึ่งมีการซ่อมแซมนะคะก็คืออาจจะตัดแล้วต่อเอาสารตรงนั้นออกไปเลยนะคะก็จะเป็นเอ่อเป็นเอนไซม์กลุ่มหนึ่งเป็นการซ่อมแซมเราเรียกว่า ดี เอ็น เอ repair gene เนาะเมื่อมันซ่อมเสร็จเซลล์ก็กลับไปปกตินะคะเพราะมันตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็ปกตินะคะแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีที่ คนบางคนนะคะหรือว่าในเซลล์บางเซลล์เนี่ยไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะก็จะมีสองอย่างคือตัวตัว ตัวที่สร้างโปรตีนเองเนี่ยยีนของตัวที่สร้างโปรตีนเนี่ยผิดปกติหรือว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นอย่างหนักอย่างสมมติเดินออกไปแล้วโดนระเบิดปรมาณูอะไรเงี้ยเจอแสงขนาดนั้นก็คงซ่อมไม่ได้นะคะเหมือนเหมือนรถเนี่ยเล็กๆน้อยๆช่างก็อาจจะซ่อมได้แต่ถ้าชนขนาดหนักคุณก็คงต้องต้องเปลี่ยนนะนะ แต่นี้ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ยังก่อนจะเป็นมะเร็งยังมีอีกกระบวนการหนึ่งนะคะเมื่อซ่อมไม่ได้มันก็จะมียีนอีกกลุ่มหนึ่งนะเราเรียกว่า apoptosis ที่เป็นโปรตีนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะบังคับให้เซลล์ฆ่าตัวตายนะคะก็มันก็จะมีกระบวนการที่เซลล์ก็จะทำลายตัวเองนะคะเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเซลล์ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าการที่มี ดี เอ็น เอ ผิดปกติถ้ามีการแบ่งตัวไปมากๆก็จะทำความเสียหายนะคะมะเร็งเกิดแบบนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการก่อนที่จะเป็นมะเร็งก็จะให้มันหายไปเลยนะคะให้ให้ให้มันสลายไปเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ยกเว้นว่าทุกกระบวนการเนี่ยทำไม่ได้หมดนะคะซ่อมก็ซ่อมไม่ได้จะให้ฆ่าตัวตายเองก็ฆ่าไม่ได้นะคะมันก็จะ คีบความผิดปกติอันเนี้ยจนท้ายที่สุดกลายเป็นมะเร็งนะคะนั้นถ้าเราจะเห็นกระบวนการนี่นี่คือ simple ที่สุดแล้วนะทำ จริงๆมันมันมีกระบวนการอื่นอีกนะแต่ว่า ทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกนะมันมีหลายกระบวนการแต่ว่าหลักๆมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะนั้นถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการจะเกิดมะเร็งเนี่ยเหมือนเหมือนรูปที่แรกที่แล้วก็เหมือนกันนะคะมีหลายขั้นตอนมีหลายกระบวนการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดง่ายๆเนาะ ในแต่ละกระบวนการก็จะมีวิธีการจัดการด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นการตอบคำถามอย่างหนึ่งนะว่าทำไมเวลาเราเห็นไหมคะว่าคนเนี่ยสูบบุหรี่เหมือนกันสูบจำนวนเท่ากันสูบอายุเท่ากันคนนึงเป็นมะเร็งคนส่วนน้อยเป็นมะเร็งคนส่วนใหญ่ไม่เป็นมะเร็งนะ แต่หมายถึงว่า ในบรรดาคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะสูบบุหรี่แต่คนที่สูบบุหรี่เนี่ย ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นมะเร็งเนาะแต่แต่สมมุติว่าเราจะดูว่าเพราะนั้นมันก็ยากเวลาเราจะไปบอกใครว่า คนก็จะบอกว่าคนที่สูบก็มีตัวอย่างที่ไม่เป็นมะเร็งมันก็จริงเขาเขาพูดมันก็จริงแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ควรสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าสารก่อมะเร็งมันเยอะ แต่จะเห็นได้ว่าในกระบวนการเหล่านี้มันเลยทำให้ความมันเป็นความแตกต่างของคนนะคะว่าเอ๊ะทำไมคนเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบคำถามคำถามที่เราจะได้เจอบ่อยนะบางที ประชาชนก็จะถาม กินอะไรเป็นมะเร็งอะไร ทำยังไงถึงจะไม่ให้เป็นมะเร็งอะไรเงี้ยมันมีหลายกระบวนการมาถึงได้ค่อนข้างพูดยากนะคะว่า genetic background ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างเพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่าง